มาจ้าทุกคน วันนี้จะกินอาหารเมืองคอนไหว้ไอ้ไข่ขอพร แล้วก็ต่อด้วยของหวาน
และที่นี่นครศรีธรรมราชค่ะ
เช้านี้ที่นครฝนตกจ้า แต่ไม่เป็นปัญหากับเรื่องกิน ตื่นมาเราก็มีของอร่อยกินเลย ร้านน้ำชาเป็นวิถีของคนที่นี่ เช้าๆก็มานั่งคุยกันที่ร้านน้ำชานี่แหละ เรามาร้านนี้เพราะถือได้ว่าเป็นห้องรับแขกของจังหวัดเลยทีเดียว อยู่มา 80 ปีแล้ว ที่นี่มีของกินเพียบเลยนะ เมื่อกองทัพต้องเดินด้วยท้อง แล้วมื้อเช้าจะกินมากแค่ไหนก็ได้ เราเลยจัดเต็ม ทุกโต๊ะจะมีชาจีนร้อนๆหอมๆให้อุ่นเครื่องกันก่อน
อร่อยมาก
พออิ่มแล้วก็ขาดไม่ได้ นี่คือไอ้ไข่หรือตาไข่ ตามเรื่องบอกว่าเป็นลูกศิษย์วัดที่อยู่วัดเจดีย์มาตั้งแต่โบราณ ไอ้ไข่เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของโชคลาภการค้าขาย เราก็เลยตั้งใจมาขอพร ถามจากผู้รู้ แนะนำว่าต้องจุดธูป3 ดอก สวดคาถาตามป้ายนั่นแหละ แล้วขอพรด้วยใจแน่แน่ว ขอทีละข้อนะ ขอทีละเรื่อง แล้วต้องบอกให้ชัดเจนด้วย ส่วนของที่ไอ้ไข่ชอบก็มีปูนปั้น รูปไก่ ประทัด การแสดงกลองยาว ของเล่นเด็กผู้ชาย น้ำแดงและขนมอื่นๆ ขอพรเสร็จแล้วก็เหมือนได้รับพลังแห่งการกินมาเต็มเปี่ยม มื้อบ่ายเมืองคอนเรามาที่ร้านลับๆ แต่คนมากันเพียบ ไม่รู้ลับยังไงเหมือนกัน ที่เข้ามาก็เพื่อกินไอติมกะทิโบราณ ที่สืบทอดกันมากว่า 60 ปี วันนี้ฝนตกร้านหยุด แต่เราก็ได้กินนะ เพราะเจ้าของร้านใจดียอมเปิดร้านแล้วก็ตักไอติมให้เรา มีท็อปปิ้งราดมาด้วย เป็นเม็ดบัวสดเชื่อม อร่อยกรุบๆตักกินไปก็สำนึกบุญคุณไปโอ้ใจดีสุดๆค่ะ ว่าด้วยเรื่องการกินคนนครก็ไม่แพ้ใคร เย็นๆค่ำๆแบบนี้ ร้านน้ำชาเป็นแหล่งรวมความอร่อยทั้งคาวหวาน และนี่คือบางบ่าวกำลังชงชาโบราณเข้มข้นให้เราชิม แล้วก็ชวนเรากินโรตี กินข้าวหมกไก่ ข้าวมันแกงแพะ เอาสิ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ต้องกินตอนร้อนๆเลยนะคะ แต่อร่อยมากหอมมากค่ะ
เห็นบังทำแล้วก็อยากจะฟาดบ้าง โรตีที่นี่มีทั้งแผ่นบางกรอบและก็หนานุ่ม ส่วนท็อปปิ้งก็เลือกได้เลยเพียบ รวมไปถึงโรตีแบบฟิวชั่น อันนี้เป็นโรตีภูเขาไฟ ใหญ่แบบบึ้มๆ มื้อนี้สะใจมากขอตัวไปตรวจน้ำตาลก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย